คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้มีสูตรใหม่มาแบ่งปันนะครับ จะเป็นปักหลักสิบบนนะครับสิบบน สิบหกมีนาคมสองพันหกสิบสามครับ สถิติห้างวด ผมจะคำนวณหกงวดครับ งวดที่หกมีสิบหกมีนาคมนะครับ ถอยหลังห้างวดครับ สูตรที่เรานำมาใช้เราใช้แค่นี้ครับ แค่กลุ่มรางวัลที่หนึ่งบางหลักนะครับ บวกหนึ่ง สาม สองคงที่ครับ ใช้หลักร้อยหลักหน่วยครับ บวกกันแล้วไปบวกหนึ่ง สาม สองคงที่นะครับ สองหลักหลักร้อยหลักหน่วยครับ บวกหนึ่ง สาม สองคงที่ครับ ถอยหลังห้างวดครับ เอาละครับ ลองรับชมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับ มีสูตรดีๆสูตรเด็ดๆนะครับ ได้มาก็ลองมาแบ่งกันดูเป็นสูตรใหม่ครับ เริ่มจาก สิบหก ธันวาคม เฟ้นหา สามสิบ ธันวาคม หลักร้อยเลขเก้า หลักหน่วยเลขสี่ ผลรวมคือ สิบสาม บวกหนึ่งเป็น สิบสี่ เอาเลขสี่ครับ เดินหน้าสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า สี่เจ็ดเก้า ครับ หน่วย สิบบนครับ ออกอะไรครับ ห้าสี่หนึ่ง เลขสี่นี่แหละครับ เข้าสิบบน โอเคครับ งวดแรกผ่านไป ต่อมาครับ ร้อยหน่วยก็คือ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกสามเป็นสิบ ใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ดศูนย์สองครับ สิบเจ็ด มกราคม สี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ มีเจ็ดไม่พลาดครับ เข้าไปเลยครับ สิบร้อยบนคู่หน้า งวดที่สามครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบสองได้เลขสอง บวกสามเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด ห้าสอง สองห้าเจ็ดครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ สองสองเจ็ด แล้วก็คู่หน้ากับเลขสองก็เข้ามาครบเลยแล้วครับ สิบบนครับ สามงวดผ่านไป งวดที่สี่ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นสิบ ใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสองได้ห้า ศูนย์สามห้าครับ แล้วก็สิบหกกุมภาพันธ์ เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม ศูนย์เข้าในตำแหน่งสิบบนครับ เดินทางมาถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สี่บวกสามเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด บวกสามสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม แปดหนึ่งสาม หนึ่งมีนาคมครับ เก้าเจ็ดห้า เก้าสามแปด สามก็เข้าสิบบนโอเคครับ ถูกต้องต่อเนื่องกันนะครับงวดแรก สี่เข้าสิบบนครับห้าสี่หนึ่ง สามสิบธันวาคมสิบเจ็ดมกราคมเจ็ดเข้าเจ็ดเจ็ดสี่ สิบบนครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองเข้าสิบบนนี่ครับสองสองเจ็ดแล้วก็สิบหกกุมภาพันธ์ศูนย์ก็เข้าสี่ศูนย์สาม สิบบนเลขศูนย์ครับ ที่ผ่านมาล่าสุดสามเข้าสิบบนเก้าสามแปดครับเลขสามสิบบนวันที่หนึ่งมีนาคม สิบหกมีนาคมที่จะถึงนี่แหละครับหลักร้อยเลขเก้าหลักหน่วยเลขแปดผลรวมคือสิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดได้เลขแปดครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามรอผลครับ ปักหลักสิบบนสูตรใหม่ครับสถิติห้างวดสิบหกมีนาคม คำนวณได้แปด หนึ่ง สาม โอเคครับเรียบร้อยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม ดี ที วี หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ